สวัสดีสว <cues> to is ัสดีเนาะมื้อนี้มาพบกับเป็นไอเซย์กุ๊กเกลเนาะมื้อนี้อยู่ในซองของน้ำฝนเนาะของซองของน้ำฝนนี้ของคุณนี่จะของซองมื้อนี้สีพาไปกินป่าเนาะไปลงหนองลงหนองอยู่หนองสามูเนี่แหละเนาะในบ้านท่าดอกแก้วนี่ตอนนี้ก็อยู่บ้านท่าดอกแก้วนี่เนาะเมืองอัสสพรเนาะเอาเหามาเบิ่งวิวบ้านท่าดอกแก้วเมืองอัสสพรก่อนเนาะก่อนสิไปหอนอง ไปเบิ่งกันเลยพกอเนอาะผู้ใดที่ยังบ่เคยผู้เคยเห็หนผู้ใดที่ยังบ่ท,ท่านได้เคยมาอันนี้รถรถพว่พวงรถพ่วงมาแก้มันโอ้ <c oughs> หามเมือยนี่ทางออกเมืองเนาะไปดงเห็นทางไปดงเห็นนี่เลยอ่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยนอเนาะเฮิร์มู่ ก็ยูไก่ซอกเล็กน,น้อยนึงเิ่นได้ขี่รถเก่งผมได้เพิ่อนเลยฮะฮอดนองป่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนั้นแม <EN> ่นเ<ว>จ้าของน้องเิ่นว่วนนาซรัมสกินป่านองเพพินพวนน่าอ <c oughs> <c oughs> โม,น,มน,น้อยนะีโน้อยๆนะนาวแต่โมน้อยๆนะของเทอตับบนี้อุ้ยได้สเลม่ใหงของก็มาเด้เจ้าอันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะเมนูกอยป่าแบบธรรมชาติธรรมชาติอ่ตัวนี้ก็เป็นเมนูที่สองเนาะ ตัวนี้เป็นเมนูที่2เมนูเป็นคั้นสม้มก็ะจำ